สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับพวกเรานะคะ สาขาพืชยศาสตร์ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมารับชมกันค่ะว่าสาขาพืชศาสตร์มีอะไรบ้างค่ะ ไปกันเลย เพื่อนๆอยากรู้กันไหมคะว่าสาขาพืชศาสตร์เขาทำเกี่ยวกับอะไรและเขาเรียนเกี่ยวกับอะไร
ใช่ค่ะ เดี๋ยวพวกเราจะพาไปรับชมนะคะว่าสาขาพืชยศาสตร์เรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง อยากรู้ก็ไปชมกันเลยค่ะ
พี่ก้าวนะคะ สาขาของเรามีดีอะไรบ้างคะ
นี่ครับมี สาขาไม้ดอกนะมีแผนกไม้ดอกนะครับ
ก็มีมีโรงเรือนนะคะ โรงเรือนเมลอนค่ะถึงอยู่อยู่ฝั่งด้านสาขาค่ะ
หน้าสาขา
ก็มีโรงเรือนเพาะเห็ดค่ะ
ค่ะเรียน
มีแปลง ดาวเรืองนะครับ
ค่ะเรียนยากไหมคะ
เรียน
เรียนยากไหม
ถามว่ายากก็ไม่ยากง่ายก็ไม่ง่าย
อยู่ที่ความขยันและอดทนค่ะ
เรียนที่นี่สนุกนะครับ
มาเรียนกันเยอะๆ
ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Smart Farm นะคะ โรงเรียนอัจฉริยะค่ะ ไปกันเลย เดี๋ยวเราจะไปดูรอบๆบริเวณกันนะคะ
ค่ะขณะนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงเรือนไฮโดรโปนิกนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างไปเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นเอาไว้ใส่ผักนะคะตามมาดู ตอนนี้พี่เขากำลังทำอยู่นะ ค่ะขณะนี้พี่เขากำลังทำอยู่นะคะ ก็อันนี้นะคะก็จะเป็นเอาไว้ปลูกนะคะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่แปลงดอกไม้ของนักศึกษาชั้นปีที่สองค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับรุ่นพี่ปีที่สี่ค่ะ เรามาสอบถามรุ่นพี่กันนะคะ ว่าใช้เทคนิคใดในการปลูกพืชดอกค่ะ
ดอกไม้เขาชอบแดดจัดและก็รดน้ำสม่ำเสมอ ใส่ปุ๋ยคอกประมาณสองถึงสี่สัปดาห์ ก็เว้นระยะ ปลูกพอประมาณยี่สิบถึงสามสิบเซนค่ะ
ค่ะขณะนี้นะคะเราอยู่กับพี่นะคะ ตอนนี้พี่กำลังทำอะไรอยู่คะ
ทำไม้หลักครับ
ค่ะไม้หลักเอาไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้ปักพยุงต้นไม้ให้มันตั้งตรงครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะนี่นะคะคือไม้นะคะที่พี่เขาทำนะคะ แล้วก็แบบนี้นะคะ
每天都看窗外的风景，黄昏天空云都变很轻，等待日落再和你相遇，夕阳和晚风都很。